อบแบบวิถีโบราณนะคะยังใช้ฟืนแบบวิถีโบราณแล้วก็ยังใช้สมุนไพรแบบวิถีโบราณอยู่นั่นเองนะคะดังนั้นอันนี้เปิดบริการหกโมงเช้าถึงปิดหกโมงเย็นนะคะแบ่งชายแบ่งหญิงเรียบร้อยนะคะผู้ชายเข้าห้องผู้ชายผู้หญิงเข้าห้องผู้หญิงไปนะคะ อ่าบริการหกสิบบาทอบได้ตลอดทั้งวันแล้วก็มีนวดแผนไทยด้วยนะคะอ่ามีมีบริการนวดด้วยใครเจ็บไข้ได้ป่วยหรือใครต้องการที่จะมายืดเส้นยืดสายอะไรโน่นนี้นั่นนะคะก็สามารถที่จะมาใช้บริการได้นะคะ อ่ามีขัดผิวด้วยนะขัดผิวด้วยกาแฟใครอยากผิวสวยก็มาขัดได้นะคะเนาะอ่าในเขตของวัดของเราก็จะสิ้นสุดเท่านี้นะคะเขตนี้จะเป็นค่ายลูกเสือด้านหลังจะเป็นค่ายลูกเสือด้านในนี้นะคะก็จะเป็นมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลฝั่งทางโน้นจะเป็นราชภัฏนะคะอ่าก็จะเป็นอ่ามหาลัยการเกษตรนะคะเทคโนคือมหาวิทยาลัยแห่งการเกษตรนั่นเองเนาะต้องเข้าใจนะคะ อ่าเป็นมหาวิทยาลัยแห่งการเกษตรดังนั้น มหาวิทยาลัยนี้ก็จะรักษารูปแบบของวิถีการเกษตรมีทุ่งนามีต้นไม้นะคะมีสาขาโน้นสาขานี้มากมายแต่ว่าบริบททั่วไปก็จะเป็นการเกษตรนั่นเองนะคะดังนั้นเรามาดูด้านหน้าของ อุทยานหลวงปู่ดูลย์อตุโล จะมีอยู่สองอย่างนะคะจะมีอยู่สองอย่างที่ถือว่าเป็น symbolic หรือสัญลักษณ์สำคัญนะคะของที่นี่นั่นก็คือหลวงปู่ดูลย์อตุโลนะคะหลวงปู่ดูลย์อตุโลนี้เป็นมหาบูรพาจารย์สายกรรมฐานนะคะที่ถือว่าปฏิบัติดีปฏิบัติชอบรูปทรงของท่านนั้นนะคะก็จะเป็นท่า นั่งอริยบทสบายนะคะแล้วก็ด้านหน้านะคะก็จะเป็น ช้างนะคะสัญลักษณ์ของช้างก็คือสัญลักษณ์ของจังหวัดสุรินทร์นั่นเองนะคะสัญลักษณ์ของจังหวัดนั่นเองนะคะอันนี้ถูกสร้างขึ้นนะคะด้วยงบประมาณยี่สิบกว่าล้านเนาะยี่สิบกว่าล้านเป็นเจ้าของนะคะแล้วก็สร้างเป็นอุทยานขึ้นมานะคะสถานที่แห่งนี้ใช้ทำอะไรบ้างนะคะที่นี้ ใช้สำหรับการเวียนเทียนวันมาฆบูชาวิสาบุคอาสาฬหบูชาแล้วก็สวดมนต์ข้ามปี พื้นที่ตรงนี้จะใช้ประกอบพิธีกรรมในการสวดมนต์ข้ามปีดังนั้นก็จะมีชาวจังหวัดสุรินทร์หลายท่านนะคะที่เดินทางเข้ามาก็จะมาร่วมสวดกิจกรรมแล้วก็จะจกฉลากของขวัญก็อยู่ด้านหน้านี้นะคะก็จะสนุกกันใหญ่เลยแล้วก็จะสวดอยู่ข้างอ่าจะสวดอยู่ด้านหน้าถนนนี้ทั้งหมดนะคะแล้วก็ ฝั่งทางโน้นจะเป็นอะไรคะทางโน้นจะเป็นมหาเจดีย์บูรพาจารย์มหาเจดีย์บูรพาจารย์สร้างไว้เพื่ออะไรนะคะเพื่อบรรจุพระบรมสารีริกธาตุและพระอัฐิธาตุของพระอรหันต์และก็เพื่อบรรจุนะคะกระดูกของอ่าพ่อแม่ครูบาอาจารย์สายกรรมฐานหรือสายธรรมยุทธ์ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะคะก็จะบรรจุเอาไว้ที่ตรงนี้นะคะมีการยกฉัตรทองคำเรียบร้อยนะคะมีการยกฉัตรทองคำเรียบร้อยนะคะอ่ะโอเคขึ้นมา อ่าด้านหน้าซ้ายขวานี้นะคะก็จะเป็นนาคนะคะนาคแบบเขมร นาคแบบเขมรเป็นอย่างไร นาคแบบเขมรเป็นอย่างไรนะคะนาคเขมรโดยส่วนมากและพญานาคของไทยนี่จะมีกี่เสียนคะ เจ็ดเสียนกับเก้าเสียนอ่าก็คือพญามุจลินนะคะพญามุจลินนาคราชนะคะจะมีเจ็ดเสียนหรือเก้าเสียนในพุทธศาสนาแต่นาคของขอมหรือเรียกว่านาคเทพนะคะทางฝ่ายพราหมณ์ฮินดูจะมีเพียงสามเสียนและห้าเสียนเท่านั้นนะคะไม่แผลงฤทธิ์หนึ่งเสียนแผลงฤทธิ์สามเสียนมีกฤษดาบารมีมากห้าเสียนนะคะจะมีสูงสุดก็คือห้าเสียนนั่นเองนะคะเนาะอ่าต่อมา ต่อมากระถางธูป กระถางธูปทุกอย่างคือการเรียนรู้นะ อ่า ทุกอย่างคือการเรียนรู้กระถางธูปมีเต้ากี่เต้า นับเต้าสิ กระถางธูปมีเต้ากี่เต้า แล้วสิบสองทำไมต้องมีสิบสองเต้า ถ้าคนมีสิบสองเต้าอะไรจะเกิดขึ้น <laughs> อ่านาคทำไมถึงมีสิบสองเต้านะคะนาคได้นำมาเป็นสัญลักษณ์ของการจุดดวงประทีปนะคะเขาก็จะเรียกว่าเรือสุบรรณหงษ์นั่นเองแสดงถึงความอุดมสมบูรณ์นะคะและสิบสองเต้านี้หนึ่งปีมีกี่เดือน อ่าแปลว่าเวลาเราถ้าจุดทั้งหมดเนี่ยเราจะสักการะบูชาพระพุทธเจ้าทั้งสิบสองเดือนใช่หรือไม่ อ่าอันนี้มันก็เลยมาเป็นเลขประจำของเดือนสิบสองเต้านั่นเองนะคะจุดหนึ่งของเราก็คือต้นสาระที่สองก็คืออุโบสถที่สามก็คือหมอชีวกกุมารภัจที่สี่ก็คือเตาอบสี่ห้าก็คือวนอุทยานสิบหกก็คือพญานาคสิบสองเต้าโอเคนะถ้าคนมีสองเต้าก็พอแล้วถ้ามีสิบสองเต้านะเธอเอ้ยฉันไม่อยากจะพูดเลย นะ อ่าถ้าขึ้นมาข้างบนนะคะ เราก็จะเจอนะคะหลวงปู่นะคะแล้วก็สัญลักษณ์นะคะสัญลักษณ์บนอะไรคะผ้าอะไรอันนี้เราเรียกว่าผ้าอะไรเอ่ย ผ้าทิพย์นะคะอันนี้เราเรียกว่าผ้าทิพย์นะมีสัญลักษณ์ของช้าง สัญลักษณ์ของช้างเนี่ยเราจะพยายามทำให้เป็นช้างเป็นสัตว์ของจังหวัดสุรินทร์ใช่ไหมคะเราก็จะเอามาไว้บนผ้าทิพย์นะคะอ่าเป็นหลวงปู่นั่นเองนะคะนี่ก็จะมีที่บอกของประวัติของหลวงปู่นะคะแล้วตอนนี้เวลามีคนมาบูชาเยอะๆๆๆเต็มไปหมดเลยปรากฏว่าได้เอานาคนะนาคแบบขอมเอามาอีกอันนี้นาคแบบขอมไม่ใช่นาคแบบไทยนะคะนาคแบบขอมจะมีหนึ่งเสียนสามเสียนและห้าเสียนเราจะเรียกว่านาคเท